อาชีพบรรณาธิการครับ เป็นบุคคลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดทำ รวบรวม ตรวจแก้ คัดเลือก หรือควบคุมเนื้อหาและภาพทั้งหมดนะครับ ที่จะตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือหรือเป็นสิ่งพิมพ์ครับ ที่มีกำหนดว่าจะจำหน่ายในลำดับถัดไปครับ อาชีพบรรณาธิการนะครับ ควรมีความรู้ด้านภาษาไทยนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับหลักภาษา รวมถึงการการสะกดคำ เกณฑ์ในการเขียนต่างๆครับ มีความรู้ด้านการศึกษาและการฝึกอบรมนะครับ ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบหลักสูตรการอบรม มีความรู้ด้านการบริหารงานเอกสารและธุรการครับ ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเอกสารในระบบธุรการครับ มีความรู้ด้านการบริหารการจัดการครับ ก็คือมีความรู้เกี่ยวกับด้านการวางแผนกลยุทธ์ การระบบขั้นตอนการผลิตสินค้าและบริการครับ ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ควรมีความรู้ด้านแผงวงจรไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ ด้านการบริการลูกค้านะครับ ควรมีความรู้เกี่ยวกับด้านการประเมินปัญหาและความต้องการของลูกค้าการบริการเป็นต้นครับ ครับ ทักษะของอาชีพบรรณาธิการนะครับ ควรมีทักษะด้านการเขียนนะครับ เพราะเป็นประเด็นสำคัญผ่านการเลือกใช้คำระดับภาษา และวิธีการเล่าเรื่องให้ผู้อ่านเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรมีทักษะด้านการพูดครับ การพูดคุยกับผู้อื่น การสื่อสารข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะด้านการบริหารจัดการเวลาครับ การจัดการเวลาในการทำงานของตนเองและผู้อื่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณครับ การใช้เหตุผลหรือตรรกะในการระบุจุดแข็งจุดอ่อนทางเลือกต่างๆครับ เพื่อสรุปแนวคิดในการแก้ไขปัญหา ทักษะด้านการฟังอย่างลึกซึ้งนะครับ คือการใส่ใจผู้อื่นที่กำลังพูดอย่างเต็มที่จับประเด็นความสำคัญนะครับ ทักษะด้านการเรียนรู้เชิงประยุกต์นะครับ ก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการตัดสินใจและแก้ปัญหาทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของอาชีพบรรณาธิการนะครับ หนึ่งนะครับเป็นผู้ทำงานอย่างมีระบบและมีแผนงานครับสองนะครับต้องเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณสามเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับสี่มีความละเอียดและรอบคอบถี่ถ้วนมากครับห้าครับรักรู้รักเรียนรักการอ่านและการค้นคว้าครับหกครับต้องมีการพัฒนาตนเองโดยการสร้างบรรยากาศการแห่งการเรียนรู้อยู่เสมอครับ ครับสำหรับอัตราเงินเดือนของอาชีพบรรณาธิการครับ ผลตอบแทนของอาชีพบรรณาธิการนะครับจะแล้วแต่รูปแบบของนิตยสารนะครับ ขนาดของธุรกิจ และหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันครับ รายได้เริ่มต้นประมาณครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ และจะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งประสบการณ์ของผู้ทำงานครับ โดยรายได้ของระดับบรรณาธิการในระดับบริหารนะครับ จะอยู่ที่เดือนละ สามหมื่น บาทขึ้นไปครับ ครับต่อไปเป็นบทบาทที่สำคัญของอาชีพบรรณาธิการนะครับหนึ่งนะครับคือทำหนังสือให้เป็นรูปเล่มครับสอง ทำหนังสือให้น่าอ่านมีคุณค่าและมีคุณภาพครับตลอดจนทำหนังสือให้ถูกใจผู้อ่านด้วยครับ สามครับเป็นผู้วางแผนการจัดการการประสานงานการประเมินคุณค่าต้นฉบับที่จะจัดพิมพ์ครับ สี่นะครับเป็นผู้บรรณาธิการเนื้อหา ห้าครับต้องทำงานเกี่ยวข้องกับผู้บริหารนะครับในด้านนโยบายครับ หกนะครับประสานงานกับผู้เขียนในด้านเนื้อหาผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต้นฉบับฝ่ายศิลปกรรมในด้านการจัดเตรียม ต้นฉบับ ฝ่ายการตลาดในด้านการจัดจำหน่ายและผู้อ่านในด้านหนังสือที่ผู้อ่านต้องการครับ ความน่าสนใจของอาชีพนี้ก็คืออาชีพบรรณาธิการนะครับจะมีแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งอาชีพบรรณาธิการด้านการอำนวยการครับสองบรรณาธิการด้านที่ปรึกษาครับสามบรรณาธิการบริหารครับสี่บรรณาธิการผู้พิมพ์โฆษณาห้าบรรณาธิการถ่ายภาพ หกบรรณาธิการข่าวและเจ็ดสารนิยกรครับ เหตุผลที่เลือกอาชีพนี้ครับอาชีพบรรณาธิการนะครับเป็นอาชีพที่สามารถถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นตัวหนังสือได้อย่างอิสระครับได้ฝึกการพบปะผู้คนในบางโอกาสครับและมีอภิสิทธิ์ในการเลือกแนวทางของนิตยสารครับมีรายได้สูงมีหลากหลายประเภทหลากหลายตำแหน่งงานให้เลือกครับ